มื้อนี้ฝนริน รินก็พอเปียกนะ เลยเข้ามาใต้นี่ โอ้ย ฝนริน ฝนรินก็พอเปียก ต้องเข้ามาส้นฮ่มก่อน ลืมเอาฮ่มมานำ ลืมเอาร่มมาด้วย ลืมเอาร่มมานำ ลืมเอาร่มมานำ ฝนริน รินพอเปียก กลับบ้านก็ยาก แต่ก็บ่มีปัญหา เพราะว่าสิเอานี่งุมหัว เอากะละมังใส่ของมาวัด <laughs> งุมหัวกลับบ้าน แต่ว่าต้องนั่นก่อน บริเวณวัดร่มรื่นดีดีเด้อ วัดรัตนมงคล หมู่ 3 อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น เป็นวัดที่ยายปู่มาตั้งแต่ใด ฝนตกตลอด ยายปู่มาตั้งแต่ใด มาตั้งแต่ แต่กี้หม่องนี้เป็นป่าช้า แต่กี้หม่องนี้เป็นป่าช้า ป่าช้าบ้านหัวหนองแวง บ้านยายปู่ก็บ่ไกลจากป่าช้า เวลาเผาผีนี่สิเห็นควันอยู่ สมัยแต่กี้เขาเจ้าใช้เผาผีแบบว่าเป็นฟืน ใช้ฟืนเผา บ้านยายปู่อยู่แถวนี้แต่เด็กน้อยๆ รถก็บ่มีดอก รถก็บ่มีเข้าไปไส มีแต่ย่างเอา สิไปอำเภอนี่ย่างเอา สิไปอำเภอบ้านไผ่นี่ก็ย่างเอา บ่มีรถ ตอนนี้ อันนั้นประมาณ 50 ปีก่อน 60 ปีก่อน 60 ปีที่แล้ว ตรงนี้เป็นป่าช้า บ้านหัวหนองแวง มีพระธุดงค์มาปักกลด จนเจริญถึงขนาดนี้ล่ะ จนสร้างเป็นวัดได้ สั่วสิเป็นวัดต้องเป็นสำนักสงฆ์ก่อน กลับยังบ่ได้ <laughs> หัวถืกฝนบ่ได้ โอ้ย หัวถืกฝนบ่ได้เด้อ บ่ได้ ก็ยังเหลือบ่ทันได้กลับ มี ในกล่องก็ยังบ่กลับ ติดฝนรินแยมแยะแยมแยะ วินรินก็เปียกแล้ว ย้อนเลย ฝนรินแต่ก็เปียกย้อนอยู่นะ ทางนี้กุฏิพระ ยามเข้าพรรษาก็มานอนวัด มานอนวัดวันศีล มาทำวัตรเช้าทำวัตรเย็น เราก็ได้เอาไปปฏิบัติ เข้าวัดนี่ดีแนวหนึ่งมีแต่ความร่มรื่นเดะ บ่มีใจอิจฉา บ่มีใจโกรธ บ่มีใจแค้น เบิ่งยายปอง เลาได้เอาหมวกมานำ ป๊าด ยายปองเลาดีก็บ่ เลาคิดออกเว้ย ได้หมวกมานำเฮาติ มาแต่โตโดยๆ แล้วบ่เอาพัดลม บ่เอาอันร่มมานำ คุเที่ยวเอาร่มมานำอยู่เดะ เที่ยวนี้ผัดเอาออกจากรถ